สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูห้าง Big C foodplace สาขาหนามแดงครับ นั่นแหละครับ ถึงแล้วครับทางเข้าดู จะลำบากนิดนึงครับ เป็นยังไงครับ บรรยากาศยามค่ำคืน สวยนะครับ อันนี้พระพรหมครับ อันนี้ครับเห็นน้องๆเล่าให้ฟังว่าครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านชอบไก่อบซอสครับ ขออะไรก็ได้ครับ ตรงนี้ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันอีกรอบนะครับ สวยครับ เหมาะนั่งจิบน้ำเก๊กฮวยซะเหลือเกินครับเมื่อกี้ก็เป็น โรงเรียนสอนว่ายน้ำนะครับอควาทอสเข้ามาครับจะเจอครัวบางนาครับ ร้านค้าต่างๆครับค่อนข้าง มีครับ อันนี้ร้านนวดครับ มี KFC ครับ อันนี้ครับวัดสันครับจะกำลังเข้าห้างแล้วนี่ อันนี้ครับร้านน้ำผมก็มีครับ มีจุดพักผ่อนนะครับ มีที่หยอดตุ๊กตาด้วย ส่งไปรษณีย์ของพัสดุก็ตรงนี้เลยครับ นี่ดูทางเข้าซะก่อนดูทางเข้าห้องน้ำซะก่อนครับ โอ้โห สวยงาม สายมูต้องมาครับ อันนี้ครับกฐินครับกฐิน อันนี้แม็กฟินครับ อันนี้ครับโรงเรียนเทควันโดครับ เป็นพระของ Big C ครับ สองหนุ่มสองมุมครับกำลังขายแตงโมเลย ที่นี่ครับเน้นผลไม้ import นะครับ ผลไม้นำเข้านะครับ ดูสดดูใหม่ตลอดเวลานะครับ ก็ยังมีครับผลไม้นำเข้า นี่จะเป็นผลไม้ไทยครับ กลุ่มแตงต่างๆนะครับ อันนี้ เป็นผัก หัวต่างๆครับปลาครับโอ้โหก็มีปลาสดๆนะครับ จริงๆมีปลาแซลมอนเยอะนะครับแต่น้องบอกว่าหมดแล้ว หมูไก่ก็ครบครับที่นี่หมูไก่มาแล้วครบครับ ไส้กรอก homemade ครับไส้กรอกทำเองครับอันนี้ ครับเป็นเนื้อจาก นิวซีแลนด์ครับเป็นเนื้อนำเข้าจากนิวซีแลนด์กันเลยทีเดียว ของใช้ในบ้านก็มีนะครับ ของใช้ในบ้านก็มีให้เลือกหลากหลาย ครับ เหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเหมือนกันนะครับที่นี่ สินค้าโปรโมชั่นครับก็แยกไว้อย่างชัดเจน พันได้เลยครับ ครับโปรโมชั่น1แถม1ครับมีให้เลือกหลากหลายครับเชิญมาได้นะครับที่นี่ครับโอ้เห็นเลยตรงนี้ครับเห็นแล้วผมเห็นแล้วนี่ สวยเหลือเกินครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ